ท่านทั้งหลายผู้รักษาศีลย่อมไปสู่สุคติผู้รักษาศีลย,ย่อมเพียบพร้อมด้วยโคคสมบัติผู้รักษาศีลย่อมไปถึงพระนิพพานได้ท่านทั้งหลายจึงควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ขุดผ่องเถิดบุคคลเมื่อ,อยังยึดมั่นอยู่เพลิดเพลินอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็ต้องถูกมารมัดไว้ต้องจมอยู่ในกองทุกข์ทั้งมวลเมื่อไม่ยึดมั่นไม่เพลิดเพลินจึงพ้นจากบ่วงมารจึงพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงบัดนี้เจ้าจงพิจารณาให้เห็นชาติพบทั้งหลายเหล่านั้นตามความเป็นจริงเถิดว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่อาจล่วงพ้นความแก่ไปได้เรามีความเจ็บ เป็นธรรมดาไม่อาจล่วงพ้นความเจ็บไปได้เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่อาจล่วงพ้นความตายไปได้เราต้องมีความพัดพลากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งสิ้นเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดเราจักทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาปเราต้องได้รับผลกรรมนั้น